สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ครับ มื้อนี้ก็มีงาน ตื่นแต่ตี 3 พุ่น มาตี 3 ครึ่ง มาแม่นตี 3 ดอกครับ ตื่นตี 3 ครึ่งก็ไปอาบน้ำอาบท่ากินกาแฟ ออกมาแอตตาสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็รับแขกจากสุวรรณภูมินะ แขกออกมาตี 5 ครับ ตี 5 กว่าจะได้ออก ตี 5 16 นาทีออกมาจากสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิมาฮอดบิ๊กบีครับนี่ สวนผึ้งบิ๊กบีพัทยานะครับ มาฮอดนี่เกือบ 8 โมง บ่ให้แล่นเร็วครับ เพราะว่าบิ๊กบีเปิด 8 โมง ก็ค่อยๆแล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆย่องๆมาครับ มาฮอดนี่ก็เกือบ 8 โมงพอดี เป็นแขกฟิลิปปินส์ครับ งาน 2 มื้อครับ งานวันที่ 8 ที่ 9 เนาะ 2 มื้อ ก็เดี๋ยวก็มื้ออื่นก็ แต่ว่าโปรแกรมนี่หลายแฮง โปรแกรมนี่วัดไตรมิตร กินข้าวราชปรารภ ราชปรารถอะไรหยังก็ เสร็จแล้วก็ไปดำเนิน กลับจากดำเนินก็มาวัดอรุณอีก หลายหม่องหลายต่อ วัดอรุณ รับวัดโพธิ์นะครับ เสร็จแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิโปรแกรมไปส่งโรงแรมต่อ หรือว่าสิไปไสต่อก็บ่ฮู้นะครับ ครับ กับบรรยากาศสดๆครับ ตอนนี้อยู่พัทยาครับ ตอนนี้อยู่สวนผึ้งบิ๊กบีพัทยานะครับ อันนี้สวนผึ้งบิ๊กบี นี่หุ่นปั้นเพิ่นเด้ พาแขกมาซื้อของมั้ง ผมก็บ่เข้าใจดอกว่าเขามาหยัง ก็แล้วแต่เพิ่นน่ะเนาะ เฮาก็มาตามโปรแกรมที่เขาวางไว้ให้ เขาเขียนไว้ให้เฮา เฮาก็มาจั่งซี้ เสร็จแล้วก็สิไป ออกจากสวนผึ้งบิ๊กบีก็สิไปพุ้นเด้ ปราสาทสัจธรรมนะครับ นาเกลือ ซอยนาเกลือ 12 นะครับ นี่ก็ร่มรื่นอยู่ครับ ต้นจำฉา ต้นหยัง ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ยังบ่ได้รับค่าจอดอยู่ สูบยาก่อน ให้ค่าจอด 100 คะแนน กับสวนผึ้งบิ๊กบี แต่ปราสาทสัจธรรมนี่บ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ ต้นเสี้ยว ต้นเสี้ยว ต้นเจียงโคบ่ เขาเอิ้นต้นเสี้ยวบ่นี่ ต้นเสี้ยว ต้นเสี้ยว ต้นไม้ร่มรื่น นี่ต้นฉำฉา สถานที่เขากว้างใหญ่ ผมก็มาสองสามเทื่อแล้วล่ะ มานี่ นี่เทื่อที่สาม เทื่อที่สี่นะครับ แล่นจั่งซี้แล้ว คนขับรถทัวร์ โอ้ ตื่นแต่ตี 3 ครึ่ง ง่วงก็ง่วงครับ รถมาก็ง่วง มาจอดพักรถอยู่ไอ้มอเตอร์เวย์ จุดพักรถหนองลี มาถึงจุดพักรถหนองลี 6 โมงกว่า 6 โมงครึ่ง ก็แล่นย่องๆ มาอีก โอ้ย กว่าสิฮอด ขับรถช้าๆ ง่วงแฮง ง่วงนอนคัก จักสิจั่งใด มันก็ค่อยๆ มา กาแฟก็กินแล้ว นี่เดี๋ยวไปถึงปราสาทธรรมก็ ปราสาทสัจธรรมก็เอาอีกแก้วหนึ่งนะครับ บริษัทนี่เขาก็มีรถทัวร์เด้ รถทัวร์ รถตู้ บริการ อันนี้ป้ายโฆษณา แต่ว่ากิ่งไม้มันบังเนาะ กิ่งไม้มันบัง นี่แหละครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์มันกับ งานสองมื้อ งานที่ 8 ที่ 9 ที่ 8 กับที่ 9 นะครับ จบมื้ออื่นนี่ล่ะ จบมื้ออื่นตอนแลง มื้ออื่นตอนแลงก็สิค่ำแหน่จักหน่อย บ่ค่ำธรรมดาเด้ ค่ำ ค่ำพุ้นละ 2-3 ทุ่ม 4 ทุ่มพุ้นละครับ กว่าสิจบงาน มื้อแลงก็ยังบ่ฮู้เลยว่าสิไปจอดนอนไส โรงแรมมีหม่องจอดบ่ ก็ยังบ่ฮู้นะครับ ก็คอยเบิ่งว่าโรงแรมอิหยังก็ทิว ทาวน์ อิหยังก็เขาเอิ้น มิตรทาวน์ เออ มิตรทาวน์ เพราะว่าอยู่แยกพระราม 6 ก็สิเป็นพระราม 6 หม่องใดก็บ่ฮู้ดอกครับ นี่ล่ะ ขับรถทัวร์ก็อยู่จั่งซี้เด้ ส่งแขกแล้ว แขกก็เข้าไปข้างใน เฮาก็ต้องอยู่กับรถ นั่งเล่นนั่งหัวอยู่จั่งซี้แหล้ว บ่ นั่น ไปวุ่นวายนำเขาบ่ได้นะครับ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับฝากช่องน้อยๆนะครับฝากกดติดตามนำเด้อ นะครับฝาก ซอยเบิ่งคลิปให้แน่นะครับซอยเบิ่งให้แน่ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ได้ นะครับ ฝากนำแน่ครับ ซอยสนับสนุนฝากกดติดตามนำ ช่องน้อยๆครับคนขับรถทัวร์ชาแนลหรือสมเกียรติชาแนลนะครับ นี่ลานจอดเขาแล้ว จอดรถบัส อันนั้นจะไปจอดลานจอดรถตู้ครับ ต้นจำช้าโอ้ก็ร่มรื่นดีครับ อันนี้ก็บ้านพัก พนักงานเนาะ ข้างในก็มีบ้านพักพนักงานอยู่ คณะผู้บริหารนั่นแหละเนาะ นี่ก็ถนนสาย36ครับ ถนนสาย36ไประยอง นี่ถนนสาย36อยู่นี่ ไปนี่ไประยองถ้าข้ามฝั่งพุ่นก็ไป พุ่นละพัทยา ชลบุรีแหลมฉบังไปได้หมดครับ จะได้คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับอย่าลืม ฝากกดติดตามนั้นเด้อครับเด้อฝาก ซอย สนับสนุนคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ท้ายคลิปก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกคนนะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ